โดนอะไรป้า
ร้อยสี่สิบจ้ะ
ร้อยสิบ <laughs> อารมณ์เหมือนตอนนี้ผมอารมณ์เหมือนอยู่บนรถไฟฮะแล้วก็ ขายไก่ย่างบนรถไฟฮะ เนี่ยน่องร้อนๆก่อนเลย สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับรายการ Here Mea พาลุยพาแดรกครับรายการที่จะนำพาทุกท่านไปเสาะแสวงหาอาหารอร่อยๆทั่วแคว้นแดนไทยนะฮะ วันนี้ต้องหาอะไรร้อนๆกินหน่อยนะเข้าบรรยากาศหน่อย อ่ะเดี๋ยวผมรณรงค์ให้เพื่อนๆทุกท่านใส่หน้ากากหน่อยนะตอนนี้ผมอยู่ในรถก็ กลัวไปเห็นหน้าค่าตาจริงๆต้องใส่นะครับต้องใส่นะ เพราะว่าตรงนี้อันตรายมากติดเยอะนะครับ ไม่เป็นไรแต่ชีวิตต้องดำเนินต่อนะฮะวันนี้เราจะพาไป กินไก่ย่างวิเชียรบุรีกันนะเพื่อนๆรอชมนะครับว่าจะอร่อยขนาดไหนเจ้านี้เด็ดขนาดไหนต้องรอชมกันครับ ไปกันเลยครับเพื่อนๆลุย นี่ครับเราก็จะเข้ามาเป็นซอยเล็กๆขับเข้ามาอีก สักหลายร้อยเมตรอยู่นะ ก็ จะพบจุดหมายไก่ย่างวิเชียรบุรีที่เราจะพาไปชมวันนี้นะครับ นี่ฮะ ไก่ย่างวิเชียรบุรีเมื่อกี้ไปกลับรถมาฮะนี่โอ้โห เต็มแผงเลยนะครับมานี้เดี๋ยวลงไปดูกัน นี่
เอาแต่ไก่ย่าง
ตัวอะไรป้า
ร้อยสี่สิบจ้ะ
ป้าขายมานานเนี่ย
มา
อ๋อ ร้อนๆเลยฮะ ให้ชมชัดๆเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็ไป ลงไป ซื้อไก่มาแล้วนะครับให้ดูหน้าตาเนี่ยฮะไก่ย่างวิเชียรบุรีร้อนๆเลยฮะ โอ้นานๆเจอกันทีเดี๋ยวแกะขออนุญาตแกะหน้ากากกันนะ มากินมาแดกกันในในรถเลยนะ <laughs> เนี่ย โอ้โหยั่วๆหน่อย อ่ะรอชมครับ <laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆ <laughs> เนี่ย อารมณ์เหมือนตอนนี้ผมอารมณ์เหมือนอยู่บนรถไฟฮะแล้วก็ ขายไก่ย่างบนรถไฟฮะ ช่วงนี้ก็สถานการณ์โควิดอยู่นะครับผม ผมก็ไปกินในรถเลยนะ เนี่ยขออนุญาต แดกโชว์เลยนะครับเนี่ยน่องร้อนๆก่อนเลย เขาบอกว่า มันค่อนข้างที่จะอร่อยนะ เนื้อของเขาเนี่ย ดีมาก เขาบอกว่าดีมากเลย มีความเค็มหน่อยๆนะครับ หนังก็จะนุ่มๆ เกือบจะกรอบๆนะครับข้างในก็ร้อนๆเลย จริงๆก็ให้น้ำจิ้มมาด้วยนะครับ แต่ผมชอบกินเพียวมากกว่านะครับ เนี่ย ให้ดูชัดๆเลยฮะนี่ฮะ ใครคิดถึงไก่ย่างบนรถไฟหรือบนรถทัวร์นะฮะสมัยก่อน เนี่ยผมย้อนยุคให้ดูกันแบบนี้เลย ได้ข้าวเหนียวร้อนๆนี่จะแจ่มมากเลยนะฮะ นี่ครับ คำเล็กๆเราไม่แดกนะฮะเราแดกคำใหญ่ อร่อยมากครับ ร้อนๆมีความเค็มๆหน่อย แล้วก็นุ่มมาก เนื้อเขานุ่มมากครับ เนี่ยครับ นี่ฮะ นี่ฮะชิ้นใหญ่ๆเลยนะ พอดีคิดถึงตอนสมัยนั่งรถไฟนะ ท่านใดเคยนั่งรถไฟก็จะ เห็นไก่ย่างแล้วรู้สึกหมั่นเคี้ยวเหมือนผมบ้างหรือเปล่าไม่รู้นะเวลาเดินผ่านนี่มันต้องสักไม้หน่อยวะ เนี่ย ก็อร่อยไปอีกแบบนะครับกินในรถ ตรงนี้ ไปไหนก็ลำบากนะครับ ก็ขอให้ทุกคนดูแลตัวเอง ขอให้ปลอดภัยทุกคนนะครับ แต่ชีวิตต้องเดินต่อเหมือนที่บอก เราต้องกินนะฮะ สู้ต่อนะครับ อืม เนื้อเขานุ่มมาก หนังก็จะหนึดหนึด มีความตึงๆเดี๋ยวผมให้ดูนะ เนี่ย หนังก็จะมีความ หนึบหนึบ ตึงๆหน่อยนะ อร่อยมาก จริงๆก็เมื่อกี้ไม่ได้หยิบข้าวเหนียวมาด้วยนะ ก็เลยกินเพียวโจไปเลย <laughs> เข้ากันมากนะครับเวลาเดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ยไก่ย่างข้าวเหนียวนี่ต้องคู่กันเลยนะครับ อย่างเราเดินทางไปเที่ยว ต่างจังหวัดขับรถไกลๆเนี่ยช่วงที่เราพักเบรก จอดพักรถเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยชีวิตของคนไทยเองเนี่ยไก่ย่างข้าวเหนียวส้มตำเนี่ย คือของคู่กันเลยนะครับเวลาเราเดินทางเนี่ย วันนี้ผมก็เลยมารีวิวให้ดูนะครับว่า เวลาเดินทางแล้วเนี่ย บรรยากาศการกินไก่ย่างกับข้าวเหนียว ซึ่งวันนี้เราไม่ได้เอาข้าวเหนียวมากินนะครับแต่ว่า โอเคฮะรู้สึกว่า happy มากนะครับกับการกินไก่ย่างเวลาเดินทางนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วเราติดตามชมคลิปหน้านะครับว่าผมจะพาไปเสาะหา อาหารเมนูอะไรที่อร่อยให้เพื่อนๆได้ดูนะครับฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับ มีคลิปไปดูกันแบบนี้เรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยกินอาหารอร่อยมีชีวิตที่ สดชื่นสดใสขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ